นธุ์แท้ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภยัยมั่นใจการันตีโดยกรมการข้าวข้าวดีมีคุณภาพต้องไม่มีพันปนและตรวจสอบแหล่งที่มาได้ปลอดภัยปลูกตามมาตรฐาน G.A.P. หรือปลูกข้าวในระบบอินทรีย์มั่นใจการันตีโดยโรงสีที่ได้มาตรฐาน G.M.P. ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน Q ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภยัยมั่นใจต้องข้าวที่ได้เครื่องหมายรับรองข้าวพันแท้โดยกรมการข้าว ลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการฟาร์มเพนเตครับเกษตรกร,ร,ก,รกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวหมู่ห้าตำบลแวงใหญ่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแกน่นมีความต้องการในเรื่องของการพัฒนามเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อให้ได้คุณภาพมาตรฐานอีกทั้งนะครับมีการพัฒนาในเรื่องของรูปแบบการสีข้าวการแปลรูปบรรจุภัณฑ์ในการจําหน่ายรวมไปถึงเรื่องของการตลาดการรองรับที่ชัดเจนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเรื่องนี้กันเลยครับ ปัจจุบันเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่5ตําบลแวงใหญ่อําเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแกน่นมีความจําเป็นที่จะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวมีความจําเป็นที่จะต้องพัฒนาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพมาตรฐานทั้งในรูปแบบของเมล็ดพันธุ์ข้าวและการสีแปลรูปบรรจุถุงจาหน่ายมีการตลาดรองรับที่ชัดเจนพร้อมทั้งได้รับองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตต่างๆจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแกน่น ที่คอยเป็นพี่เลี้ยงลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเกษตรกรสมาชิกอยู่เป็นประจำนอกจากนี้แล้วผลผลิตข้าวจากนาแปลงใหญ่ทั่วไปข้าวหมู่5ยังได้รับรองมาตรฐานข้าวอินทรีย์และ GAP เป็นข้าวที่ปลอดภัยผู้บริโภคให้ความไว้วางใจในคุณภาพของข้าวกลุ่มนี้จนเกิดการกลับมาซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องทําให้สมาชิกกลุ่มนาแปลงใหญ่มีรายได้จากการขายข้าวตามออเดอร์อยู่เป็นประจำสำหรับกลุ่มข้าวทั่วไปนาแปลงใหญ่หมู่5ตะมลน แวงใหญ่อำเภอแวงใหญ่ขอนแก่นนะครับกลุ่มนี้นะครับเขาจะ,ะผลิตการผลิตแยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือส่วนที่ผลิตมเมล็ดพันธุ์นะครับมเมล็ดพันธุ์อินทรีนะครับส่วนที่2ก็คือผลิตข้าวอินทรีย์และข้าวเีนะครับซึ่ง2ส่วนเนี่ยเขาจะแยกการผลิตชัดเจนนะครับชัดเจนมากแล้วก็จุดเน้นของเขาจุดตรงนี้นะครับคือจะไม่ใช้สารเคมี เน้นความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเน้นความปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคและผู้จะใช้มเมล็ดพันธุ์นะครับจุดเน้นตรงนี้ก็คือจุดเน้นเนื่องไม่ใช้สารเคมีนะครับครับสำหรับเรื่องเรื่องการรวมกลุ่มของกลุ่มนาแปลงใหญ่จุดนี้นะครับถือว่าเป็นผลดีมากนะครับเพราะเมื่อก่อนเกษตรกรนะครับได้แยกกัน ปฏิบัติแยกกันผลิตแยกกันขายณนะปัจจุบันนี้เกษตรกรได้รวมกันนะครับรวมกันมีขั้นการบริหารจัดการนะครับและก็รวมกันผลิตรวมกันซื้อปัจจัยนะครับทำให้ได้ปัจจัยที่มีาราคาถูกมีคุณภาพนะครับและก็มีอำนาจต่อรองในเรื่องการขายนะครับซ,ซึ่งจากการรวมตัวกันของของแปลงนี้นะครับถือว่าเป็นผลดีอย่างยิ่งนะครับเพราะส่งส่งผลถึงอำนาจต่อรองของเกษตรกรให้สูงขึ้นครับ สมารคิกมีจำนวนหาสิบสองไร่มีพื้นที่เกียลอยสี่สิบสี่ไร่แล้วก็ปลูกข้าวเหนียวแล้วก็ทั้งศูตรเมล็ดพันธุ์เขาคอนเจน,เนมีให้การสนับสนุนเรื่องของเมล็ดพันธุ์เครื่องหยาดเขาแหงและเครื่องอสิ้นส่ญนยากาศแล้วก็มีให้การให้ควม้มปูในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์การผลิตและการรับรองเข่าอินซีและก็บจีเอพีคือเขาเขารวบกลุ่มกัน ว่าเขาเห็ดปุยป๋ยปุ๋ยเซ้งตัดมาจากว่าเขาไปหาซื้อแม่ปุ๋ยมาเพราะว่าอันนั้ก็ป้องกันปุ๋ยปลอมมีการร่วมกุมกันว่าเห็กเด,นนดาก,าาการผลิตเพื่อลดต้นทุนในด้านการเห็ดปุ๋ยเซ้งตัดแล้วก็การผลิตเมล็ดพันธุ์ใส่แล้วก็มีการเห็ดปุ๋ยมกักปุ๋ยน้ำมักแล้วสารกำจัด จุดเด่นของกลุ่มนัแปลงไงก็คือการผลิตมเมล็ดพันธุ์เขาแล้วก็ที่ว่าทางกลุ่มเนี่ยมันอยู่ไกลห่างจากศูนย์มเมล็ดพันธุ์ก็เลยเน้นการผลิตมเมล็ดพันธุ์เพื่อจําหน่ายให้คนในกลุ่มและคนในชุมชนแล้วก็มีการแปลรูปแล้วก็มีการเทปุ๋ยมักน้ำมักใส่เองขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ศูนย์มเมล็ดพันธุ์เขาคอนเจน ให้การสนับสนุนในเรื่องของการพันเข่าและก็ห้ควลมรูด้านต่างๆเพื่อให้กุมหนะมีไา้ไดเกิดขึ้นในชุมชนของจ้คของและก็ให้มีความยั่งยืนตลอดไปเป็นกลุ่มที่มีการแปลลูกข้าวที่โดดเด่นด้วยส่วนเรื่องการผลิตเมล็ดพันเนี่ยเขาจะมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นพัฒนาที่ดินที่เข้ามาช่วยเรื่องการใช้ใชปุ๋ยสังตะซึ่งจะเป็นกลุ่มที่โดดเด่นมากในเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์ค่ะก็จะมีพวกเข้ากล้องเข้าหาง ข้าแตนอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะแปลร,รูปแล้วก็มีตลาดอีกแล้วคือส่งโรงพยาบาลที่แวงใหญ่ด้วยตลาดเขาจะค่อนข้างหลากหลายกลุ่มนี้ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตลาดแค่แคบๆเขาจะมีตลาดที่อย่างทางที่กรุงเทพโทรสั่งตามออเดอร์อย่างนี้ตลาดที่ประเทศจีนก็มีค่ะกลุ่มนี้โดดเด่นมากๆเรื่องการแปลร,รูปข่าว ทายที่สุดแล้วศูนย์เมล็ดลพันธุ์ข้าวขอนแก่นก็พร้อมที่จะเดินเคียงข้างเกษตรกรนาปรแปลงใหญ่ทุกๆก,กลุ่มเพื่อให้เกษตรกรสามารถยืนหยัดในอาชีพการทํานาที่เป็นอาชีพสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นพร้อมการพัฒนาการปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องมีการบริหารจัดการกลุ่มไปในทิศทางเดียวกันเกษตรกรอยู่ร่วมกันในชุมชนได้อย่างมีความสุข ก่อนจบรายการในวันนี้ย้ำเตือนพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังครับโรคใบด่างมันสำปะหลังเกิดจากเชื้อไวรัสสาเหตุสำคัญมาจากใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคดังนั้นทุกคนต้องร่วมมือกันหยุดโรคใบด่างมันสำปะหลังด้วยการไม่ซื้อไม่ขายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรครวมไปถึงไม่ใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคปลูกซ้ำหรือไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค รับผิดชอบร่วมกันโรคใบด่างมันสัาปลังเรากำจัดมันได้แน่นอนหากพบการระบาดของโรคใบด่างมันสัมปลังรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านครับวันนี้รายการฟาร์มเพนเตของเราหมดเวลาลงแล้วครับสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์ทางเนชั่นทีีช่อง22แห่งนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ รอยการตอบ